Welcome to TurboCraft Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถต้นแบบแห่งอนาคตที่หลายคนพูดถึงกันอย่างมากกับรถยนต์แห่งยุคใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า จากแบรนด์ที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณขององค์การสร้างสรรค์และพลังงานที่ไม่หยุดนิ่ง รถรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความสวยงามและสมรรถนะที่ไม่เหมือนใคร มันคือสัญลักษณ์ของคำว่าก้าวข้ามขีดจำกัดที่แท้จริง รถคันนี้คือ สองพันยี่สิบห้า Garage รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่หลงใหลในความเร็ว ความล้ำและความหรูหราในทุกมิติ ตั้งแต่แรกเห็น สองพันยี่สิบห้า Garage ก็สร้างความรู้สึกที่แตกต่างด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น ดุดันและเต็มไปด้วยเอกลักษณ์เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้มีความเฉียบคมแฝงไปด้วยความสปอร์ต บอดี้ภายนอกใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงอย่างอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้รถมีความมั่นคงและตอบสนองต่อการขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Garage แบบใหม่ที่สื่อถึงพลังและความล้ำยุค ไฟหน้าแบบเลเซอร์ที่มีดีไซน์เฉียบคมให้ความสว่างสูงสุดในทุกสภาพถนน เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่ลู่ลมอย่างลงตัว ล้อขนาดใหญ่ดีไซน์แบบแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการทรงตัวขณะขับด้วยความเร็วสูง ด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้ายดีไซน์แบบต่อเนื่องที่ลากยาวตลอดแนวตัวรถ พร้อมดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยเพิ่มแรงกดและความมั่นคงในทุกการเข้าโค้ง ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Garage ถูกออกแบบให้หรูหราและล้ำสมัยในทุกมุมมอง แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบให้โอบล้อมผู้ขับเหมือนอยู่ในห้องนักบินของเครื่องบิน ระบบหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบโฮโลแกรม สาม มิติถูกควบคุมด้วยท่าทางและเสียงโดยไม่ต้องสัมผัสปุ่มใดๆ วัสดุภายในทั้งหมดเป็นแบบรีไซเคิลพรีเมียมที่ผ่านการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มด้วยหนังแท้ผสมใยสังเคราะห์ที่ระบายอากาศได้ดี รองรับสรีระผู้ขับได้อย่างสมบูรณ์แบบ ระบบแสงภายในห้องโดยสารสามารถเปลี่ยนสีตามอารมณ์ของผู้ขับผ่านเซ็นเซอร์ชีวภาพที่อ่านค่าจากการเต้นของหัวใจและอุณหภูมิร่างกาย รถคันนี้ยังมาพร้อมระบบเสียงแบบรอบทิศทางจากแบรนด์เสียงระดับโลกที่ออกแบบเฉพาะเพื่อให้เข้ากับเสียงเครื่องยนต์ของ สองพันยี่สิบห้า Garage ทำให้ทุกครั้งที่ขับขี่เป็นประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบทั้งภาพและเสียง ทางด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Garage ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าแบบคู่ที่ให้แรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบแรก การเร่งจากจุดหยุดนิ่งไปถึงความเร็วสูงทำได้ในเวลาเพียงพริบตาเท่านั้น ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะช่วยกระจายแรงบิดได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพถนน ระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติใช้เทคโนโลยีแม่เหล็กไฟฟ้า